สวัสดีค่ะ ญุ๋งญิ๋ง Channel นะคะมื้อนี้มี FC บักจอยเอาหยามาให้บักจอยนะคะหนูอยู่สิพาไปเบิ่งค่ะ FC ตนหน่อยนะคะมานี่เร็วมา
มาป้อนป้อนแล้ว
เอา
ย่านกล้อง
มามาป้อนมา
เอาป้อนป้อนป้อนบ่บ่บ่ถ่ายแล้วบ่ถ่ายแล้ว
มาป้อนมาป้อนมา ไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายแล้วมา
หญ้าปะตะวัน จ้อยกินหญ้าปะ
กินหยาบ่ตอบกูกันนะจอยจอยกินหยาบ่เด็กชายตะวัน
มาเนี่ย
FC บักจอยเนาะเพิ่นก็ได้
เด็กชาย เด็กชาย
เพิ่นก็ได้หยามามัดหนึ่งค่ะ
เด็กชายดีเทพดวงตา
โอ้ย
แชร์ยังเกาะ ธีรเทพ ธีรเทพ
ดวง
นักฟุตบอลตัวนี่
ทีละเทพ
ดีเทพดวงตา
อยู่เฮียนผู้ใดให้กับหมู่ บ่ได้ถ่าย
หันไปทางนี้
บ่ได้ถ่ายเว้ย
เป็นยังยังหยานกล่องก่อนฮะ เป็นยังคือหยานกล่องฮะว่าหนีกันวะ
มาเบิ่งแขวกันนะ
เอาไปแล้วเจอ
โอ้ยมีน้องนิดหน่อยหยานกล่องสิบอกยังสู้ฟังฟังหันแอบตั้งกล้องไว้แต่ว่าเปิดเป็นกล้องหน้าค่ะ สรุปบ่ได้อีหยังเลย
No.
เอาหญ้าไปให้
ซ้ำนี่ล่ะ
เอาหยามานำเอาหยามานำตะวัน
เอาหยาเอาหยาไปอยู่รอยหยามาเร็ว อยู่รอยหยามา
เศร้าอย่าง
เฮ้ยอยู่รอมาเลย อยู่ได้วะเนี่ยอยู่
กรีด
เดียวกัน
เออเออรอมาเลย
กรีดเสียงดัง กรีดเสียงดังมากอะ
ฮะ
เมื่อกี้มันกรีดเสียงดังมากอะ
เอาฝากปากวันมาดิอันนี้ฝากปากวันนะฝากด้วยให้
ไป
อ่า
เอื้อนนั่นเอื้อนเราจ้อยมากิน
เก่งค่ะ สุดยอดเลยวะ เพื่อนใจเกินเอาเหรอ
จ้อยเอื้อนเอาแล้ว
มือระวังลมด้วยเหรอ
ข้าเห็นเห็นเรียนไว้เด้อ
นี่จอดจอดไว้นี่จอดไว้นี่เอาไปเพื่อน เอาเปล่ากินแท้ ฮะ
มันยิงเขียวกันนะ
เอาเบิ้งแถวกันน่ะ
ใส่เขียวบังเขียวนะ
ให้ ให้
กินเป๊ปซี่ไร
ให้ป้าให้ป้าถอนให้บ่
No! No!
ให้ป้าถอนให้บ่ อ่ามามามาบอสบอสไทยแล้ว
No!
อ่ะบอสไทยแล้ว
บอกภาษาอังกฤษบอกภาษาฝรั่งแท้
No! No!
ตะวันตะวัน ตะวันโน่ไปว่าหยัง
ไปรอด ไม่ได้
เอาว่าสินี่
ไม่ได้ของเล่นเด้
มา กลับมาก่อน
เดี๋ยวไปตลาดจะซื้อของเล่นมาให้นี่
No แปลว่ายา
คัน
ฮะ
No แปลว่ายา
โน่ไปว่ายา ยา ยาที่หมายถึงยาร่างกันบ่ นะ ที่ที่หมายถึงยาร่างกันนะแม่เนาะ
ให้ความร่วมมือดีสิได้ขนมได้ของเล่นเด้
อ่ะป่อนต่อแล้วป่อนต่อ
ติดสินบนจักหน่อย
เดี๋ยวฝากสื่อขน มาฝาก อยากกินขนมหยัง
ยกปะเฮล
ไปว่าหยังบานนี่
เย็นเหรอ
yellow yellow นี่สีแดงเลยเนาะ
ส้ม
โอ้สีส้ม
โอ้ โรงเรียนใดวะ
orange ส้มดีกว่า
orange orange ส้มจิ
แมนยูอีป๋าอีป๋าก็แมงสดต้นมาแล้ว
แล้วแล้วสีแดงอ่ะ
สีแดงอ่ะ กูรู้อีป๋าใส่สวยตัวเลย
บ่อีอีพ่อสอนสีใดเนี่ย
เอ่อ
สีแดงกับจึงครึ่ง
แม่นบ่สีแดงจึ้งครึ่ง
เอาบลมหัวเขา
เอาไปไปปั่นหยามันแล้ว
ไปป่านเนี่ยเดี๋ยวแล้วสิตก เอาเอาตัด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 
อย่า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 
โอ้
อย่า
โอ้ยมันบลมหัวมัน
ไป ป่อนป่อนใจ
เอา
สิเข้าไปข้างใน
หัวอยู่พูนหลายมันตัวอย่างทุกคน
ง่วง่วหลาใช่วางได
อันนั้นพูน
ก็เหลือตัวบอกขนมปัง
ขนมปังกับเอียง
นี่ก็บอกแหวนก็บอกแหวนสองตัว
บักเอียงก็
ก็ก็บอกแหวนก็แหวนสองตัว
อิ่มแล้วเหรอลูก
บักแหวน
บอกแหวนสองตัว กับ
ตอนนอน
แล้วบอกขนมปังสองตัว
สนเลยสนเลย เอาแท้เลย
เอ้ยเอ้ย
หายามัน
มันอิ่มแล้ว
ว่าท่านอิ่มดอกนา ก็ลองเบิ่งดิ
นั่นนั่นยายยาย
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป เอาแท้เด้อ เดี๋ยวเอิ้นมานี่เอิ้นมานี่
อ่าเออมานี่
ถ้าเขาเบิ่งใสล่ะ
ผู้ใหญ่อะเขาได้ได้เด็กหน่อยบ่ให้เขา ง่วงมันสิตอด นี่จุ๊ก ตอดเลย
บอกปู่ไปนี่มานี่
บ่หวังอ่ะ
บอกบอก
นอนนี่เนาะมื้อนี้บ่ต้องเมีย
บอก
บ่ต้องเมียเนาะ เบื้องหน้า เฮ็ดหน้าหันใส่กันนะเฮ็ดหน้าหันใส่ลุงไวก็ดู
เฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดจังไหนก่อน <laughs> บ่แม่นเอาเอาเอาแบบเฮ็ดใส่ปากนะ เฮ็ดแบบใดก่อน เอาหันไปทางหุ่นค่ะให้ลุงไว
เฮ็ดจั่งใด
<laughs> เอ้ยเอ้ยชนเลยนั่นชนเด็กหน่อยเลยนั่น
มันมากัดหำดิ
มันบอกมันคือยัง
บักจอย
บักใจ
มันกันทำเด็กหน่อยเด้
ใจจ้ะ
อันนี้ดากครับอันนี้ดากคนนะครับ อันนี้ดากงัวครับ
อันนี้ดังว่าคือกันเนาะพี่น้อง
ถูกเชี่ยววะ ถูกเชี่ยวครับผมใจวะ
เอาจริงครับมัน
ไปส่งเสียปูนะ
เอาละค่ะพี่น้องคะวันนี้น้องอิ๋วกับน้องตะวันนะคะต้องลาไปก่อนบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อน
ยา
บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะคะ ช่องญุ๋งญิ๋ง Channel นะคะ ฝากกดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปดีๆจากน้องอิ๋วนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
วิ่งบ้า